ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเข่านั้นคืนสนองนะฮะคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมุมแดงชาญฤทธิ์ ศรพิชัย เจอกับมุมน้ำเงินครับคูลีฟ ส.ลิเดียร์นะคู่มวยมันมวยเดือดจากศึกรวมพลคนสมุย Samui Super Fight นะครับถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง Facebook และก็ YouTube เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มตรงนะฮะนี่ฮะเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แลกหมัดแลกอาวุธกันดุเดือดเหลือเกินครับนี่เข่าซ้ายไปเข่าซ้ายไปครับคูลีฟเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายแหลมๆยัดเข่าซ้ายแหลมๆเข่าซ้ายแทงให้จุกแทงให้รู้จักแทงจนนี่ฮะทางด้านของชาญฤทธิ์ตัวงอครับแล้วคูลีฟเห็นจังหวะนี้ครับเข้าไปซ้ำเข่าครับซ้ำเข่าจนนี่ฮะโดนไปหนึ่งนับครับชาญฤทธิ์ครับแล้วมาต่อกันเนี่ยตอนนี้นี่ชาญฤทธิ์เรียกได้ว่าต้องเรียกสถานการณ์กู้สถานการณ์กลับคืนมานะแล้วทางคูลีฟก็ยังไม่ยอมเช่นเดียวกันครับทั้งคู่ต่างเข้าปะทะห้ำหันกันอย่างไม่มีใครยอมใครฮะนี่ฮะจับยัดเข่าครับคูลีฟยัดเข่าฮะแข้งขวามาครับหมัดขวาครับชาญฤทธิ์ตามด้วยแข้งขวาครับชาญฤทธิ์ชาญฤทธิ์ถีบชาญฤทธิ์หมัดครับขวาตีเข่าขึ้นไปเหมือนกันคูลีฟก็ยังพยายามใช้เข่าอยู่คูลีฟยัดเข่าแต่ว่าชาญฤทธิ์ทนไหวฮะยังทนเหลือเกินครับชาญฤทธิ์โต้กลับครับชาญฤทธิ์โต้กลับครับหมัดขวาลำตัวแล้วเป็นยังไงฮะคูลีฟพยายามจะใช้เข่าครับชาญฤทธิ์เข้าไปครับเข่าแล้วขวางไว้เข่าแล้วขวางไว้แบบนี้แล้วหมัดขวาครับชาญฤทธิ์ชาญฤทธิ์หมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายเข่าขวาเข่าขวาครับชาญฤทธิ์คูลีฟพยายามจะโต้กลับมาคูลีฟพยายามจะโต้กลับมาแต่ชาญฤทธิ์ยังไม่ยอมชาญฤทธิ์ยังไม่ยอมฮะเข้าไปครับหมัดขวาตรงฮะนี่ฮะโดนไปก่อนหนึ่งนับครับจากหมัดขวาตรงแล้วทางนั้นของชาญฤทธิ์นี่พยายามจะมาปิดเกมเข่าขวาเข่าขวานะครับเข่าคืนสนองจริงๆครับกลายเป็นว่าชาญฤทธิ์ชนะน็อกไปครับผม